นะครับก็ ผมก็จะพยายามคุยไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าก็คิดว่าหลายคนก็ก็คงมีภารกิจนะครับ น่าจะทยอยกันมาแต่ตอนนี้ก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับพี่ดา ดูในห้องก็รู้จักหลายคนเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว บางคนก็มีประสบการณ์ตรงในการทำอาชีพสื่อเคยผลิตสื่อมาก่อน ไปเรียนต่อฝึกวิทยายุทธทางวิชาการประสานทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยผลิตลูกศิษย์ลูกหาหลายรุ่น นะครับเจอท่านก็ถามว่าอาจารย์มาทำไมเนี่ย จริงๆจะเชิญมาเป็นวิทยากรด้วยซ้ำ อาจารย์บอกว่าก็มาหาความรู้ นี่ก็ผมเชื่อว่าอาจารย์พูดแบบนั้นด้วยความตั้งใจจริง เหมือนกับพิธีกรบางท่านเนาะอยู่หน้าจออยู่หน้าไมค์ ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการ ก็ตัดสินใจสมัครเข้าหลักสูตร Wise Creator เนาะ บอกว่าอยากมาเติมเต็มความรู้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเพราะว่า จริงๆแล้วโลกเปลี่ยนเร็วมาก ผมพูดเสมอเลยว่าความรู้ทางโลก มันไม่เป็นอากาลิโก พูดภาษาพระหน่อยนะตอนนี้ข่าวพระกำลังดัง ไม่ชอบยืนสูงๆเลย นี่ยังไม่ได้เปิดนะคุยก่อนรอคนข้างล่างก่อน เออค่อยดีขึ้นนิดหนึ่ง รู้สึกยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ยังไงก็ไม่รู้อาจารย์นะ ขออภัย นี่ค่อยดีหน่อยกล้องข้างหลังนี้ขึ้นจอไหมครับมีรูปผมขึ้นจอไหม ไม่ขึ้นเหรอครับ ไม่มี ซี ซี ที วี เลยเหรอ เอาช่วยดูหน่อยถ้าติดไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอ่ะ ไปแก้ไขหน่อยครับ ความรู้ทางโลก วันนี้จริง พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่เพราะมันมีความ ล้างซึ่งเดี๋ยววันนี้เราคุยกัน เรื่องนี้แหละสำคัญที่สุด ก็ขอบคุณนะครับทุกคน ที่สมัครเข้ามาร่วมโครงการ รอบแรกนี่ เข้ามาสองร้อยกว่า ผมก็ขอสุ่มแอบดู ข้อมูล ว่าเป็นใครกันบ้าง คือจริงๆก็ High Qualify กันเกือบทั้งหมดเลย คนมีคุณสมบัติและประสบการณ์สูง ที่สมัครเข้ามาร่วมโครงการนี้ ก็เลย ได้คุยกับทางผู้แทนของสำนักงาน แล้วก็ให้สื่อสารไปยังทาง ทีม ศิลปากรว่า โอเค ศิลปากรเนี่ยเวลาเขาพิจารณาคัดเนี่ยเขาก็มีเกณฑ์อยู่ สี่ห้า ด้านเนาะ ด้านละ ยี่สิบ คะแนน ห้า ด้านก็ร้อยคะแนนอย่างเงี้ย ก็บอกว่าโอเคเกณฑ์ก็ทำดีแล้ว แต่ว่า โดยสัดส่วนแล้วเนี่ย เราก็อยากได้คนที่ จะเป็น content creator จริงๆ คือคนที่อยู่ในวงการที่ผลิตสื่อจริงๆ เพื่อที่จะ ให้เขาสามารถไปต่อยอดสร้างงาน สร้างสรรค์การผลิตได้ ก็เดินเข้ามาก็เห็น รายชื่อก็คิดว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ที่กองทุนต้องการ แล้วก็ ยอมรับว่า มีความหลากหลายมาก นะครับ เป็นความหลากหลายในทางที่ดีในทางที่ดีงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า หลายท่านซึ่งรู้จัก จริต ของกองทุนมาก่อนแล้ว ก็คงจะเข้าใจชัดเจนว่ากองกองทุนเนี่ยต้องการอะไร เนาะ แต่หลายท่านที่อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจ ว่ากองทุนคือใคร ทำอะไรคิดแบบไหน ก็อาจจะยังงงๆนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นปัญหา เราสามารถที่จะเชื่อม จูนความคิด ให้เข้าใจตรงกันได้ ท่าน ก็ทราบดีว่ากองทุนเป็น หน่วยงานของรัฐเนาะ เป็นองค์การมหาชนที่ตั้งโดยพระราชบัญญัติ มีกฎหมายรองรับก็ดีหน่อย เพราะว่า ถ้าจะทำอะไรกับองค์กรเนี่ยมันก็ต้องไปแก้กฎหมาย ซึ่งการแก้กฎหมายไม่ง่าย ทุกวันนี้เราทำงานมาสิบปี เราเห็นข้อจำกัดในการทำงานของกองทุน เราก็อยากแก้กฎหมายเหมือนกัน มันก็ไม่ง่าย แต่การที่มีกฎหมายก็มันแสดงถึงความมั่นคงขององค์กรระดับหนึ่ง วันนี้มาสิบปี นะครับ ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเราก็ตั้งใจที่จะสร้างสรรค์งาน ตั้งใจที่จะขับเคลื่อนงานให้บรรลุภารกิจ ก็เครือข่ายก็มากมายพอสมควร กองทุนเป็นองค์กรส่งเสริมสนับสนุนขับเคลื่อนภารกิจ ในการที่จะ สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม ในการสร้างระบบนิเวศสื่อ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช่องค์กรที่จะไปชี้เป็นชี้ถูกชี้ผิด หรือไม่ใช่องค์กรบังคับใช้กฎหมาย หลายครั้งเนี่ยเราก็มีคำถามเหมือนกันว่า เอ้ย กองทุนสื่อ fake news พวก hate speech เต็มไปหมดไม่เห็นทำอะไรเลย จริงๆเราทำเราทำเยอะด้วย แต่อย่างที่บอกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะย่ำแย่เนี่ย การทวนกระแสบางทีมันเป็นเรื่องที่ยากมาก Wise Creator โครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของกองทุน ก็คือเรามุ่งสร้างบุคลากรที่จะมาผลิตสื่อ ยอมรับความจริงว่าการจะผลิตสื่อที่ดีๆออกมาได้ เป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนมาทำ แล้วคนที่มาทำเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ต้องเรียกว่าครบเครื่องอะรอบรู้รอบด้าน สั่งสมประสบการณ์ เริ่มตั้งแต่ต้น ต้นน้ำเลย คือการสร้างพล็อตเรื่อง การสร้าง story story ในเมืองไทยเยอะมากนะความจริง ทั้งที่เป็นข้อมูลที่รวบรวมไว้แล้ว หรือยังเป็นวัตถุดิบที่พร้อมที่จะให้เราไปเก็บเกี่ยว แต่การเล่าเรื่องเรายังสู้หรือแข่งขันกับหลายๆประเทศไม่ได้ นี่ต้องยอมรับความจริงนะทักษะหรือเทคนิคการเล่าเรื่องและการนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยองค์ความรู้ อาศัยการฝึกฝน อาศัยการลงทุน กองทุนก็แบบพยายามมากเลยตั้งแต่ว่า เอ้ย ไปจับมือคอกก้าที่เกาหลีเมื่อสามปีที่แล้ว ปี สองพันยี่สิบสอง คอกก้าทำยังไง สร้างอีก Creative Economy จนประสบความสำเร็จ เราก็ไปดูนะครับ เรื่องตั้งแต่เขาสนับสนุนคน ตั้งแต่มัธยม เด็กมัธยม มหาวิทยาลัยเนี่ย เรียนปีหนึ่งรู้แล้วว่าจะไปทำงานที่ไหน รู้แล้วว่าจะไปอยู่บริษัทอะไร เออของเรายังเคว้งอยู่เลย แต่ดีนะเราก็ได้ประสบการณ์จากทางเกาหลีใต้นี่เยอะพอสมควร เราก็ไปส่งคนไปอบรมหลักสูตรระยะสั้น สิบสอง วัน นี่จะทำอีกนะ เดี๋ยวจะคัดห้องนี้ เตรียมตัวไว้เนาะ เราก็อบรมทำงานร่วมกับอารีรังทีวี เป็นพันธมิตรหมด ญี่ปุ่นเนี่ย เขาอยากทำ Creative Economy ผมไม่อยากพูดคำว่า Soft Power เนาะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลย เขาอยากทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์เหมือนกันแต่ว่าญี่ปุ่นสู้เกาหลีไม่ได้ เลียนแบบเกาหลีเนี่ย คือจีน จีนเนี่ยเป็นสุดยอดของ คน apply และประยุกต์ ไม่แคร์ที่จะ copy ไอเดียแต่ทำให้ดีกว่า ทำอะไรเขาล่ะ อินเดียก็เป็นประเทศหนึ่ง อินเดียเป็นประเทศซึ่ง อุตสาหกรรมภาพยนตร์ และวันนี้ตามมาด้วยอุตสาหกรรมสื่ออื่นๆกำลังเติบโตมากบูมมาก เกาหลีเก่งในเรื่องคอนเทนต์ การสร้าง story เนี่ยเกาหลีเก่งมาก แต่ วันนี้เกาหลีเริ่มท้อรู้ไหมว่าเกาหลีเริ่มท้อ หลายคนงงนะว่าเกาหลีเริ่มท้อจริงๆ เกาหลีมีความรู้สึกว่า เชื่อมาโดยตลอดว่า Content is King แต่วันนี้ Netflix บอกว่า yes Content is King but Platform is God สองร้อยกว่า Subscriber มันกดเลย เนี่ยอยากได้ ซีรีส์แบบเนี้ยดีๆแบบเนี้ยมาผลิตให้หน่อย ช็อกวงการไหมครับ King the Land ดูยัง ปีนี้ไม่ดังแล้วแต่ปีที่แล้วก็แรงอยู่นะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตอน King the Land เนี่ย ทำตอนหนึ่งคือตอนที่สิบ ถ่ายในเมืองไทยทั้งเรื่องเลยนะที่กรุงเทพ เขาตั้งใจที่จะมอบให้เป็นของขวัญกับประเทศไทยในโอกาสที่เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยเกาหลี วาระ หกสิบห้า ปี